เข้าหรือเปล่าครับผมลูกนี้ โอ้โหอะไรครับท่านผู้ชม โอ้ปลาไหลท่านผู้ชมครับทับทิมตัวใหญ่ๆแล้วครับ ปลาทับทิม ครับเต็มเลยครับ ขึ้นมาเล่นน้ำปลาทับทิม โอ้ลูกนี้ท่านผู้ชม มีหรือเปล่าครับผม มีหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ท่านผู้ชม ดิ้นครับดิ้นดิ้นดิ้น ครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง บ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมจะพามากู้ ลอบดักปลากันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับจะสุดยอดไหมครับพี่หลามไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกันเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็โบ อ่าเลี้ยงปลาของ พี่เตี้ยหรือว่าพรานเตี้ยนะครับ ก็แกขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้นะครับที่ว่ารอบๆนู้นนะครับก็ปลาหลากหลายเลยครับปลาตะเพียนปลา หมอปลานิลปลา อ่า ทับทิมปลาสวายปลาบึก ปลายี่สกก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ช่วงนี้แกไม่ค่อย มีเวลานะครับ งานหนัก ก็ผมก็เอามาดักไว้ อ่า ไม่ได้ดักที่บ่อนะครับท่านผู้ชม ดักไว้ อ่าข้างๆบ่อ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันครับ ลุ้นลอบดักปลากันครับท่านผู้ชม มีปลาเข้าหรือเปล่า รองเท้าบูทก็ขาดหมดแล้วครับท่านผู้ชมน้ำเข้าเต็มรองเท้าบูทแล้ว ไม่ได้อ่าสั่งซื้อใหม่นะ ก็ถ้าซื้อใหม่ก็คู่หนึ่งก็สามร้อยกว่าบาทนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้คุ้มนะครับ สามร้อย เราใส่ อ่าลุย ป่าแบบนี้ลงน้ำแบบนี้นะครับคุ้มครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ครับ รอบ ลูกเลข รอบโบราณผมนะครับท่านผู้ชม เข้าหรือเปล่าครับผม อืมไม่เข้าครับผมลูกแรก มีแต่หอยเชอรี่ แหวกับผม อืมขาดแล้วท่านผู้ชม ไม่เข้าครับลูกแรก อ๋อมีอีกลูกหนึ่งครับท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ เข้าหรือเปล่าครับผมลูกนี้ โอ้โหอะไรครับท่านผู้ชม โอ้ปลาไหลท่านผู้ชม ดูครับ เต่าด้วย ปลาไหลด้วยโอ้โหลูกนี้ท่านผู้ชม เต่าเข้าไป แล้วก็นี่ปลาไหลครับผม นี่ครับปลาไหล ตายหรือเปล่า ปลาไหล อืมตายแล้วครับ ดีที่มาดูครับท่านผู้ชม นี่ครับปลาไหล หนึ่งตัว แล้วก็เต่าเต่าเต่า เต่าเยอะจริงๆครับผมท่านผู้ชม อ่านี่ครับเต่าครับ เต่าครับเต่าครับ อ๋อปล่อยครับท่านผู้ชมไปครับ จำไว้นะครับอย่ามาเข้ารอบอีกรอบหน้าตาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เต่าลอบหน้าตาแบบนี้ดูไว้ด้วยนะครับเต่า อย่ามาเข้าอีกต่อไป ได้ปลาไหลหนึ่งตัว อะดูเอาไม่ออก แสดงว่าใส่ไว้ได้อีกนะครับตรงนี้ท่านผู้ชม อืมเอาไม่ออกครับปลาไหล ติดอะไร อืมออกแล้วครับท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่นะครับปลาไหลแต่ว่าก็ได้ ผัดเผ็ดนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมหนึ่งตัว ปลาไหล มานมานครับผม เดี๋ยวไปลุ้นลูกต่อไปกันนะครับท่านผู้ชม ก็ผมใส่ไว้ทั้งหมดสี่ลูกนะครับ หมายนี้ หมายบ่อปลาพี่เตี้ยนะครับ หรือว่า พรานเตี้ย ดูครับแกปลูก พืชผักสวนครัวปลูกกล้วยปลูกอะไรสวยงามเลยครับท่านผู้ชม ก็นี้เพิ่งทำได้ประมาณ อ่า สี่ห้าเดือนนะครับท่านผู้ชมดูกล้วย โตแล้วครับนี่ครับปลาหลากหลายเลยครับท่านผู้ชมปลาทับทิมก็มีนะครับ ดูครับทับทิมตัวใหญ่ๆแล้วครับ ปลาทับทิม ครับเต็มเลยครับ ขึ้นมาเล่นน้ำปลาทับทิม โอ้เยอะเลยครับท่านผู้ชมปลาทับทิมรอมากินอาหาร ก็ปลาสวายแกก็เลี้ยงนะครับปลาสวาย ปลายี่สกก็มีครับ เอาเราไปลุ้นรอบกันดีกว่าครับผมท่านผู้ชม เหลืออีกสองหลังนะครับรอบหรือว่าสองลูก ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับท่านผู้ชม แถวยะลาบ้านผม ตกหยุดตกหยุด ก็เดี๋ยว อ่าว่าจะกลับไปที่บ้านนะครับท่านผู้ชมกลับไปที่ซามโมะหรือว่าที่รามัน ไป อ่า ขี่เรือนั่งเรือ ดูน้ำหรือว่าไปดูกัดกันนะครับ โอ้ลูกนี้ท่านผู้ชม มีหรือเปล่าครับผม มีหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ท่านผู้ชม ดิ้นครับดิ้นดิ้นดิ้น ปลาอะไรครับผม โอ้โหปลาช่อนครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม ปลาช่อน หนึ่งตัวครับผม ดำปีเลยครับ แล้วนะครับมันต้องโดนบ้างนะครับ โอ้โห ปลาช่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็หลุดไปอีกจับ ในน้ำ นี่ครับท่านผู้ชมปลาช่อน หนึ่งตัว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวก็ ไปลุ้นกันอีกหนึ่งลูกครับผม เอาลุ้นกันอีกหนึ่งลูกนะครับท่านผู้ชม หมายนี้นะครับหมายบ่อปลาพี่เตี้ย หรือว่าพรานเตี้ย นี่ครับลูก ลูกนี้ครับท่านผู้ชม รอบก่อนที่ว่า ปลาหมอ ได้ปลาหมอหนึ่งตัว นี่จะโดนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ทำไมลอบเป็นแบบนี้ รอยใครลากออกมาแล้วครับท่านผู้ชมลอบ อืม ไม่รู้ใครลากออกมาครับท่านผู้ชม อือหือ รอยดูเลยครับท่านท่านผู้ชม ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ใคร ดูแล้วครับท่านผู้ชมรอย ลากลอบออกมา ก็ ลอบไม่หายก็โอเคครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับผม อ่ะครับท่านผู้ชมก็มาลุ้นหมายนี้กันต่อนะครับ หมายนี้ก็ต้อง ลงน้ำลึกหน่อยนะครับข้ามไป ผมใส่ไว้ตรงอ่าเกาะ ที่มี เขียวๆอยู่นะครับ หญ้าเขียวๆ ก็ดักไว้ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม น้ำเยอะแบบนี้ อ่านี่ครับ ลองเยอะท้ายรอบดูนะครับท่านผู้ชมถ้าว่าเข้ามันก็ดิ้น ไม่เข้าครับไม่เข้าก็ตั้งไว้ ไม่เข้าก็ท่านผู้ชม ก็ไม่อยากตั้งตรงข้างๆฝั่งนะครับกลัวมันหาย อ่ะโอเคไม่เข้านะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมน้ำ แค่เอวเลยครับ เดินลงน้ำมานะครับ รองเท้าบูทจมเลยครับท่านผู้ชม จม โอ้ โอ้หมายนี้ โอ้ปลานิลเยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำ เยอะแบบนี้ อ่ะดักไม่เข้านะครับท่านผู้ชม น้ำเยอะเหลือเกิน อ่าครับผมท่านผู้ชมก็มาดูผลงานกันนะครับนี่ครับปลาที่ว่าได้จากการกู้ลอบ ดักปลา รอบนี้นะครับก็ยังมีผลงานนะครับท่านผู้ชม ถึงว่าไม่เยอะก็ ยังได้กับข้าวนะครับปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ปลาไหลอีกหนึ่งตัวครับผม ก็ยัง หมานๆเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้อ่ะน้ำเยอะนะครับท่านผู้ชมก็ต้องลุยน้ำ อ่ามากู้กันบ่อยๆนะครับ ก็ยังมีผลงานให้อ่าท่านผู้ชมได้ลุ้นได้รับชมกันอยู่นะครับก็สุดยอดนะครับพี่หลามหมานหมานครับผมท่านผู้ชม อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยและก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมและก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าว่าอาชอบคลิป การหาอยู่หากินแนวใส่ลอบดักปลาหาปลาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ ผมก็จะอ่า อ่า ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการหาอยู่หากินหาปลาแบบนี้ไปอ่าตลอด อ่าเรื่อยๆนะครับก็ ไม่ ก็ท่านผู้ชมคงไม่เบื่อซะก่อนนะครับผมก็มีอะไรสามารถอ่าคอมเมนต์หรือว่า แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยแล้วก็อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาด้วยนะครับหรือว่าจะด่าจะติชมยังไงก็ได้นะครับก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมใต้คลิปอ่าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับท่านผู้ชมสุดยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานกับผมท่านผู้ชมนี่ครับ ปลาช่อนปลาไหล ได้กับข้าวแล้วลาวกับผม